สวัสดี FC พ่อเอ๊ะสวัสดี FC ต้าวหยองทุกท่านนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ เรามาดูว่าพ่อเอ๊ะจะพูดถึง EP 5 นะครับอย่างไร แฟนคลับ FC คอยติดตามนะครับ
กำลังหัดฟังกำลังซ้อมเพลงหมอลำพี่น้องอยากเห็นลูกยืนลูกไหนครับวันที่ EP 5 EP 5ขบวนแม่โอ <laughs> ลังกับลังปาแทบไม่ทัน <laughs> ครับกับพี่น้องจากเบื้องต้นพ่อกะสิพยายามคิดโปรเจกต์ให้มันเชื่อมกันนะลูก กับอัชราดาวร้ายค่ะเอา ลูกอัชราบอกว่าดาวร้ายหนึ่งโอเคเอาดาวร้ายสองเอาบวกหนึ่งแล้วสองแล้วดาวร้ายสองแล้ว คนอยากเห็นหยองเล่นในลักษณะดาวร้ายสองแล้ว สวัสดีครับ คุณอารักษ์ แตงหญิงค่ะ แต่พ่อจะเลยเป็นดาวเขาเรียกอะไรอะดาวซินโดรมสิ <laughs> พ่อถามว่าจะเล่นดาวร้ายหรือดาวพระเอก ทุกคนเชียร์มาดาวร้ายพ่อเลยจะให้พี่น้องเล่นดาวซินโดรมดาวอะไรนะ เขาเรียกดาวอะไรนะ เออดาวอะไรนะ แม่ ดาว ดาว ดาวซิงโดมดาวซินโดมดาวซินโดม <laughs> ทุกคนอยากให้เป็น ทุกคนอยากให้เป็นดาวร้ายเพราะจะให้เป็นดาวซินโดรม <laughs> เดี๋ยวพอต้องหาบทให้ลูกแล้วบ้านเนี่ยต้อง เหตุการณ์บ้านให้ลูกแล้ว พระเอกแบบร้ายกาจ อ่าน แสดงว่าพี่น้อง ครับฉะนั้นพอแล้วที่ให้ลูกเป็นวัตถุโตในตัวเดียวพี่น้องค่อยเบิ่งว่า เอกร้าย ดาวซินโดรมอยู่ในบทเดียวกันเดี๋ยวพี่น้องค่อยทะเบิ่งกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ตอนนี้ ก็กำลังสิคิดอยู่ว่าสิ เล่นจั่งใด สิเชื่อมกันจั่งใดตอนนี้กำลังคิดพล็อตเรื่องอยู่ พล็อตต่อไปนี้ แบมทำใจลืมหยองบ่ได้ แบมทำใจลืมหยองบ่ได้ ก็เลยบอกเลิกกับเจมส์ครับ แบมทำใจลืมหยองบ่ได้แม่นเขาสิดูแลปานดีปานใดก็ลืมหยองบ่ได้ครับเลยจำเป็นต้องหนีเจมส์กลับมาหาหยองครับแต่ว่าหยองสิเอาบ่เอาหรือหยองสิจั่งใดนั่นเดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามกันแล้วกันครับ
แฟนคลับ FC คงจะถูกใจนะครับสำหรับ EP 5 พ่อเอ๊ะก็ได้เกินให้แฟนคลับ FC นะครับได้ฟังกันเล็กน้อยแล้วนะครับ
โอเค thank you แทนธรรมะประจำตัวครับ
สำหรับ FC แฟนคลับท่านไหนที่พลาด EP 4 นะครับ EP 5 ในวันที่
จะใช้สมาธิ
10 กรกฎาคม 2564 นะครับเตรียมตัวเลยอย่าให้พลาดนะครับเดี๋ยวจะเสียใจ
59โลน้ำหนัก อ๋อ 59 หรอ ไม่ลดเลยเหรอ
สนุกแน่นอน พ่อเอ๊ะรับรองประกันคุณภาพ
น้ำหนักไม่ลดเหรอ
หาก FC ท่านไหนไม่อยากพลาดนะครับอย่าลืมกดติดตาม
ไม่ ทุกชาวบ้าน
กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ได้ครับ